สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวโรงแรมที่สองนะคะ ที่เราใช้พักตอนที่ไปเที่ยวที่เมือง Yogyakarta โรงแรมนี้ชื่อ Ibis Styles Yogyakarta ค่ะ โรงแรมนี้ไม่ได้อยู่บนถนนมาริโอโบโรเหมือนโรงแรมที่เรารีวิวไปเมื่อวานนะคะ จะต้องใช้เวลาเดินไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ บรรยากาศด้านล่างโรงแรมนะคะ ก็ค่อนข้างคึกคักนิดนึง เห็นมีหลายโรงเรียนที่มาทัศนศึกษาก็ใช้โรงแรมนี้กันล่ะค่ะ สำหรับ location นะคะ เราให้คะแนน แปด เต็ม สิบ ค่ะ ไม่ได้อยู่บนถนน main แต่ก็สามารถเดินไปได้ไม่ได้ไกลมากค่ะ ความ friendly ของ staff นะคะ ให้ เก้า เต็ม สิบ ความสะอาดนะคะ ให้ แปด เต็ม สิบ ค่ะ ห้องออกจะดูมืดๆ แล้วก็มีกลิ่นอะไรบางอย่าง ซึ่งเราไม่ชอบเลยค่ะ คุณภาพในการนอนให้ เจ็ด เต็ม สิบ ค่ะ ห้องที่เราได้นะคะ เตียงเวลานอนมันจะยุบตัวลง ก็คือต้องไปนอนริมริมขอบเตียงอะค่ะ นอนตรงกลางไม่ได้เลย ความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ โรงแรม Ibis เราจองมาราคาคืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ขอให้คะแนนที่ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันค่ะ เราลองขึ้นไปดูชั้นสระว่ายน้ำกันบ้างค่ะว่าเป็นยังไง วิวจะสวยไหม มีพื้นที่บางส่วนที่กำลังรีโนเวทอยู่ค่ะ สำหรับเราถ้ากลับมาเที่ยวที่เมืองนี้อีก โรงแรมนี้อาจจะเป็นตัวเลือกท้ายๆที่จะเลือกพักนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ